โต โพธิยา โมเล สักยา นันทิวันโต เอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเรอภราชิตปัลลังเก เส เส ปะทวิโภคะเร อภิเส เก สัพพพุทธา นังอาคาป ตุ ปโม ทติสุนัข ตังสุมังค
รอของหลวงสารีกธาตุก่อน
ลังสุป ปาตังสุ
เดี๋ยวค่อยเอาเด็กไหลก่อน
ติตังสุข
อ๋อ แจ็คเก๋
โน สุโห
หมดได้ยังของหลวงสารีกธาตุ
จะสุเยทังธรรมจาริสุปทากินัง ยะกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปริเทเตปทากินาปทากินานิกาตวันนรพัน เทปทากิเนชยันโต
อ้าว
โพ
ชะลอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ธิยา โมเล สักยา นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยา มังคะเรอปราชิตาปัลลังเก เส เส ปทวิโภ อภิเส เกสัพพพุทธานังอาค ปัตโต ปโม กติสุนัข ตังสุมังคารังสุปาภาตังสุ ติตังสุขโน สุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง จากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กัมมังปะนิเกเต ปะทังกินาปะทังกินานิกตวานาราปันตาเท ปะทัง จยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัน เอ วังตวังวิชโย โหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก เสเส ปะทวิโป คะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอันธปันโต ปโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กัมมังปะนิเทเต ปะทังกินาปะทังกินานิกตวันนรปันตาเต ปะทังกิเน จยันโต นิย โม เล สักยานังนันทิ กโน เอวังตวังวิจโย โหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคัมปันโตปโม คติสุนัข ตังสุมังคลังสุป ภาตัง ทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทา กายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินัง กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเทปทากิเน ทิยาโมเล
เอาเล็กไหลขึ้นนะกันนี้ทางนี้ไปส่งต่อเลยโถส่งต่อเลย
วะ หิใจโยโหหิตยาสุชยมังคะเลปโลจิตปัลลังเก เสเสปทเวโปทะเล อภิเสก สัง ทานังอาคัมป โตปโมทะเตสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตเต ปทากินังปทากินังนิกัตวานรพันตาเทปทากิเนสยันโตโพธิยา สังกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกเสเสปทเวโภ คะเล เตซอยกันซอยกันเลย พระพุทธ นัง อัมป โตปโมทะเตสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังกโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมัง จากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิ เต ปะทัง ปะทัง นานิกตวานรพันตาเทปะทังกิเนตยันโต ติยา เลสังกยานังนันทิวัตโน วังตวังวิทโย โห หิตยาสุชยมังคะเล อปโร ทิตปัลลังเก เสเส วิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอาคาปโต ตโม คติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจา
อุ้มดีๆเด้อมันหนักเด้อ
ริสุป ทัง ขินัง ยะกัมมังวาจา กัมมังปะทัง ขินังมโน ขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทังขินาปะทังขินานิกตวานรพันตเทปะทังขิเนตยนโตโพธิยา ตังกยานังนันทิวัตโน วิทโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอปโรจิตปัลลังเก เสเส ปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคาปโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจายิสุปทังอินังกายกรรม วาจากรรมังปะทังอินังปะทังอินังมโนกัมมังปะเนเทเตปะทังอินาปะทังอินานิกตวานรพันตาเทปะทังกิเนจยันโตโห ติยาโมเร ทะพยานังนันติวัตโนเอวัง วังวิจโยโหหิทยาสุสยมังคะเลอปลาจิตาปลังเกสีเสปะตะเวโกคะเลอภิเสเกสัมปพุทธานังอังคาปันโตปะโมนาติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาหาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุเอทังรัมมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาย ธัมมังปะตาทินังปะตาทินังมโนกัมมังปะเนเนเตปะตาทินาปะตาทินานิกตวานรบันตาเทปะตาทิเนชยันโตโพธิยามโมเลสะขยานังนันเนวัฏโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยาสุจยมังคะเลอปะลาอิตาบัลลังเกสีเสปะตะเวโปคะเลนะปิเสเกสัมปพุทธานังอังกาปะโตปะโมนติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาหาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุหิทังพระมจายิสุปตาอินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปะเนเตเตปะทาทินาปะทาทินานิกตวานรพันตาเทปะทังกิเนชยันโตโมนติยามโมเลสังขยา
นิมนต์ลงนะครับ
นังนันเทวัตโน
เนี่ยนิมนต์ลงทอดแถวจังหน่อยนะ
เอ วังตวัง
เนี่ยยกเก้าอี้ออกครับผมหลวงพ่อพระเจ้าว่าท่านเทียงครับ
วิช โย โห หิทยาสุจยมังคะเล
ขยับไปนั่ง
อป
ด้านขวามือผม
ลาหิตบัลลังเกเสเสปะตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังกาปะโตปะโม
เก้าอี้ไปนั่ง ยกเก้าอี้ขึ้นยกเก้าอี้ขึ้นถือไว้ก่อน
น ติสุนังคาตังสุมังคลังสุ
2 วิ 2 วิ 2 วิ
ปะภา
สองวิซ้ายขวาสองวิซ้ายขวา
ตังโส
หลวงพ่อจะไม่ทันเพื่อนสองวิ
สุขันโน สุโมโหโต จะสุเย
สองวิสองวิ
ตังพระมจาริสุป
สองวิสองวิ เร็วเร็วเร็ว
ทาเกนังกาย
ระวังคุณยายให้คุณยายหน่อย
กรรมังวาจากรรมังวาทา
สองวิสองวิเองสองวิเอง
ทินังนาทาทินังมโนกรรมังบเนเตเตปะทาทินาปะทาทินาเนกัตตวาน
เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้
รพันธเทปะทังกิเนชยันโตโพธิยาโมเลสะกยานังนันเทวัตทันโต
โอเค นั่งเหมือนเดิม นั่งเหมือนเดิมเลย
เอ วังตวังวิชัยโย
ชีวิตจะมีสัญชาติครับนั่งเหมือนเดิม
โห หิชยาสุชยมังคะเลอปลายกิตาปลังเกเสเสภัทวิโภคะเลอภิเสเกสัมมาพุทธานังอัง ปะโตปะโมนะเตสุนังคาตังสุมังคลัง ปะภาตังโส ทิตังสุขันโนสุโมโห โต จัสุเยตังพระมจาริสุปะทะทินังกายกรรมังวาจากรรมังวาทะทินังวาทะทินังมโนกรรมังบเนเตเตปะทะทินาปะทังเกนาเลกตวานาราบันทันเทปะทังกิเน
ดังๆ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิห่อห่อเฮงเฮงห่อห่อเฮงเฮ
อ้าวในนามของหลวงปู่บุญมีธัมมรโต
ง
พร้อมทั้งคณะสงฆ์ และศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน วันนี้โดยเฉพาะประธานฝ่ายฆราวาสก็คือโยมถาวราหวังหลี พร้อมทั้งญาติพี่น้องทุกคนที่มาร่วมกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปนะพระอรหันต์นะและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะทั้งพระ นะพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันตธาตุองค์พระพุทธรูปปางต่างๆทั้งทำด้วยทองเหลืองทองแดงและหินและหยกทั้งหลาย นะและพร้อมทั้งสิ่งอัญมณีทั้งหลายที่เรามาร่วมกันพลังจิตพลังใจ ความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในนามของพุทธบริษัท พุทธบริษัททั้งสี่ร่วมกันอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขึ้นประดิษฐานณบนยอดของพระมหาเจดีย์องค์นี้ อย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่าง การเททองรอ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตมหาเถระและองค์หลวงตาพระมหาบัว
กูมา
ญาณสัมปันโนก็เรียบร้อยด้วยดี
ไหนของที่จะเอามาแจกนะของชำร่วยอยู่ไหน
อาตมา
ไปถามครูบาต้องดิ
นะพร้อมทั้งพระองค์ประธานสงฆ์คือหลวงปู่สุธรรมนะแล้วก็หลวงปู่บุญทัน
ไปแจกกันได้ยังอ่ะ ฮะ
อาตมาพร้อมทั้ง นะองค์หลวงปู่บุญมีและคณะสงฆ์ทั้งหมดขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน
ไปแจกไปแจกไปแจกไป
ที่ได้มาร่วมอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของที่เป็นส่วนสำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ขีณาสพทั้งหมดขึ้นบรรจุไปไว้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอกุศลผลบุญเหล่านี้จงดลบันดาลในชีวิตของท่านครอบครัวของท่าน หน้าที่การงานของท่านและบริวารของท่านแม้นว่าท่านทั้งหลายประสงค์สิ่งหนึ่งสิ่งใดชอบด้วยธรรมประกอบด้วยเหตุและผลด้วยอานิสงส์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระอรหันตธาตุขึ้นบรรจุในวันนี้ทุกท่านจงดลบันดาลให้ความปรารถนาเหล่านั้นของพวกเราและท่านทั้งหลายทั้งทางโลกก็ตามทางธรรมก็ตามจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จสมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการจงมีแก่พวกเราและท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด